ด่วนเลยค่ะ มีน้องๆคนไหนที่อยากได้ทรงผมฟรีบ้าง เขากำลังจะแจกแล้วนะ ฟังคลิปพี่แป้งให้จบเด้อ และนี่นะคะคือผมผู้หญิงที่มัดแกะสีดำปลายสีแดงแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะ แต่พี่แป้งไม่แน่ใจจำนวนนะคะน้องๆว่าเขาแจกเท่าไหร่แต่แน่นอนว่า 500 ประมาณนี้นะคะ อาจจะมากกว่า 500 ก็เป็น 2,000 นะน้องๆ ซึ่งผมทรงนี้นะคะ เขาจะแจกในเวลา 5 ทุ่มครึ่งของวันนี้คือวันที่ 14 ธันวานั่นเอง ซึ่ง map ที่เขาจะมาแจกเนี่ยนั่นก็คือ map นี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาปิดอยู่แล้วเขาจะเปิดตอนเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่งการรับนี่ก็คือการที่น้องๆเนี่ยต้องเข้าไป on อยู่ใน map เขาเป็นเวลา 2 ชั่วโมง แต่น้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ หากน้องๆไม่จอยไม่สามารถรับของฟรีได้นะคะ และพี่แป้งนะคะจะทิ้งลิงก์กลุ่มและลิงก์ map ให้น้องๆใต้คลิปนี้อย่าลืมมาทำด้วยเด้อ ซึ่งมันอาจจะดึกไปหน่อยน้องๆคนไหนที่ยังไม่นอนและอยากได้ทรงผมทรงนี้ก็แค่ on 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มารับนะ